สวัสดีครับผมเซ้นต์สุภพงศ์นะครับ
ว่าไงคะ CEO
ครับ
สานสุข
อ๋อก็เป็นจุดเริ่มต้นครับของอีกบทบาทหนึ่งของทางธุรกิจก็เป็นธุรกิจครับสานสุขเป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่า ทำตามความฝันของเราแล้วก็เป็นธุรกิจที่ความฝันของเราไม่ใช่แค่ธุรกิจที่เหมือนกับว่าเราจะทำธุรกิจขายของอย่างเดียวแต่เราอยากทำธุรกิจที่เรียกว่าช่วยชุมชนด้วยซึ่งสานสุขก็จะมีตะกร้าครับเป็นตะกร้าอย่างตามชื่อเลยสานสุขเราเลยมีการดีลกับเป็นเรียกว่าตะกร้าทางภาคเหนือครับที่แบบว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยที่ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับของค่าตะกร้าเนี่ยผมไม่หักเลยผมส่งกลับไปที่ภาคเหนือหมดเลยครับ
น้องเซ้นต์นี่คือเป็นคนที่แบบชอบทำบุญมากๆด้วย
ใช่ครับจริงๆมันเป็นการผนวกแหละเราเป็นคนที่ชอบค่ายอาสาผมมีโอกาสได้ไปค่ายอาสาตามชุมชนต่างๆหลายๆจังหวัดแบบหลายๆหลายๆสิบจังหวัดแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแต่ละจังหวัดเขามีวัฒนธรรมมีเสน่ห์มีแบบรอยยิ้มของทั้งหลายๆอย่างของเขาผมแค่รู้สึกว่าถ้าเราหยิบรอยยิ้มบางอย่างมาแล้วมามอบรอยยิ้มได้ให้กับคนอื่นต่อผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเกิดเป็นโปรเจกต์ที่สานสุขขึ้นมาใช่ครับ
ดีมากเห็นบอกว่าแบบยอดขายถล่มทลาย
ใช่ครับ โอ้ยดีมากเลยครับต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยทั้งพี่ๆแฟนคลับเองและลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทางสานสุขครับอย่างตอนนี้ส่งไปที่ประเทศจีนแล้วครับก็เรียกได้ว่าหมดสต็อกด้วยที่จีนตอนนี้ผลิตไม่ทันเลยที่ส่งไปจีน
ภายใน 2 นาทีใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับสองนาทีครับใช่นาทีเข้าไปเหมือนนาทีแรกอะไรอย่างเงี้ยก็มีปัญหานิดหน่อยก็สั่งนาทีที่2กันได้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ให้การสนับสนุนทั้งที่ประเทศจีนแล้วก็ทั้งที่ไทยด้วยที่ซื้อทาง Shopee ก็เดี๋ยวจะมีรสชาติใหม่ก็ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะมีผมจะจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยที่เรียกว่าจับมือกับทาง Shopee ลดพิเศษเลยเป็นช่วงของ9เดือน9นะครับก็จะลดพิเศษจากแบบเป็นโปรโมชั่นพิเศษอีกเพื่อให้ได้สินค้าดีๆในราคาที่ถูกอีกไม่ใช่แค่นั้นผมยังจะเปิดตัวรสใหม่ครับชื่อเป็นรสป๊อปคอร์นชีสอะไรเงี้ยกูตองชีสให้ติดตามมันอีกด้วยครับ
เพราะว่าเราชอบแบบขนมอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่า
ด้วยครับจริงๆอย่างที่บอกครับนอกจากว่าในไอเดียธุรกิจเราจะช่วยชุมชนแล้วเราแค่รู้สึกเราทำในสิ่งที่เรามีความสุขกับมันเรารักมันด้วยเราชอบกินเราชอบขนมเราก็ทำสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยครับตอนนี้ชอบยาดมครับก็อาจจะทำยาดมต่อ <laughs> น้ำมันเหลือง เพราะจริงๆอยากทำน้ำมันเหลืองเพราะว่าน้ำมันเหลืองเป็นสินค้าชุมชนจังหวัดตราดซึ่งเป็นบ้านเกิดผมเองเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยชุมชนเพราะว่าถ้าทำน้ำมันเหลืองเราจะเอาน้ำมันเหลืองของชุมชนตราดเนี่ยมานำเสนอได้หรือว่าเราสามารถขยายทำให้คนรู้จักน้ำมันเหลืองจังหวัดตราดมากขึ้นซึ่งเป็นบ้านเกิดเราเองครับ
แบบสนุกสนานกับการทำธุรกิจเนาะตอนนี้
ใช่ใช่มันไม่ใช่แค่แบบว่าการที่เราแบบสนุกแค่เพียงแบบเราได้ขายนะแต่เราสนุกกับการที่แบบคิดการตลาดหรือแบบเอ้ยเราจะได้ช่วยตรงเนี้ยเราทำยังไงได้อะไรอย่างเงี้ยเราได้ใช่
แสดงว่ามันมีส่วนร่วมทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องครับทุกเรื่องครับใช่แต่จริงก็มีไอเดียแหละครับผมมองว่าถ้าเศรษฐกิจชุมชนนะครับหรือเศรษฐกิจที่เรียกว่าเป็นระดับที่เล็กๆมันดีผมเชื่อว่าพอชุมชนเศรษฐกิจชุมชนมันดีขึ้นมันจะนำเสนอไปถึงเศรษฐกิจระดับประเทศระดับจังหวัดอะไรเงี้ยครับซึ่งมันจะขึ้นไปทำให้ในแต่ละภาคส่วนของประเทศไทยเราดีขึ้นผมเชื่อว่ามัน ผมชอบอ่านงานวิจัยตามต่างประเทศเงี้ยมันมีหลายธุรกิจที่เริ่มต้นจากเล็กๆอะครับแล้ววันหนึ่งเขายิ่งใหญ่ขึ้นมาอย่างที่เราหลายเห็นอย่างMicrosoft เอง Facebook เองหรือว่าหลายๆธุรกิจ Apple เองทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งที่เล็กมากอะครับแล้ววันหนึ่งเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนทำให้ประเทศเนี่ยเรียกว่าเป็นสินค้าระดับประเทศเลยผมก็เชื่อว่าถ้าเราเริ่มเอาของชุมชนขึ้นมาเนี่ยวันหนึ่งจะขับเคลื่อนทำให้ประเทศไทยของเรานะครับผมเป็นประเทศที่มหาอำนาจในเรื่องเศรษฐกิจ ในวันหนึ่งครับ
คุยกับ CEO นะไม่ได้คุยกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเลย
อะไรนะฮะ นักแสดงกันแหละครับใช่เป็นงานอดิเรก อาชีพหลักเป็นนักแสดงครับอาชีพรองเป็นเรียกว่าพนักงานบริษัท <laughs> ตัวเอง <laughs> ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวอัปเดตเรื่องผลงานหน่อยว่ามีงานเยอะมากเลยทั้งแบบว่าซีรีส์ภาพยนตร์เลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็ตอนนี้จะมีได้ดูกันปลายปีนี้ก่อนน่าจะเป็นละครครับชื่อว่าแม่ครัวคนใหม่ที่ผมไปรับเชิญแล้วก็จะมีเป็นภาพยนตร์ครับนี่จะลงภาพยนตร์ในวันที่24ธันวาคมนี้แล้วครับเรียกว่ารับคริสต์มาสเลยกับเรื่องวอนเธอครับเปลี่ยน character เลยครับบทบาทเรียกได้ว่าไม่เหมือนตัวเองเลยใช่แล้วก็เป็น ละครอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Red Fire Ghost ครับก็น่าจะได้ดูกันมาต้นปีหน้าใช่
เยอะมากแล้วจากธุรกิจอีกอย่างเงี้ยแบ่งเวลายังไงมีเวลาพักผ่อนไหมคะ
ก็ สนุกครับวันนี้ผมมองว่าสนุกมากกว่าเหมือนว่าเราได้จอยเราได้ไปสนุกได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบละครตอนนี้เล่นละครบู๊ก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกใหม่เราไม่เคยบู๊เลยจากที่เราแบบเวลาเราถ่ายทำมันกว่าจะรับท่าได้นานมากจนวันนี้บางทีแบบดูท่า5นาทีเล่นได้เลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกกับการพัฒนาตัวเองหรือการแสดงเองเจอพี่ๆผู้กำกับหลายๆคนท่านก็จะให้ความรู้ต่างๆมาที่ทำให้เราเอามาพัฒนาตัวเองหรือรุ่นพี่ในวงการเองใช่อย่างแบบที่ตอนนี้เล่นอยู่ Red Fire Ghost ก็จะมีแบบพี่จูเนียร์เองจูเนียร์เดอะสตาร์พี่หลังเองอะไรเงี้ยก็จะคอยสอนหรือพี่ผู้กำกับพี่โขบพี่ก้องเกียรติก็ให้ความรู้ผมเยอะมากในการแสดงใช่
แล้วเรื่องเพลงอะคะ
ทำอยู่ครับจริงๆอ่ะผมทำเพลงมา น่าจะ ได้ดูกันเร็วๆนี้จริงๆเป็นเพลงที่พี่ๆแฟนคลับแต่งให้เป็นเพลงที่เป็นภาษาจีนผมเลยเอาเพลงที่เป็นภาษาจีนนะครับเพลงนี้ที่พี่เขาแต่งให้อ่ะมาแปลเป็นไทย แล้วก็แรปทั้งหมดผมแต่งใหม่หมดเลยทำเองครับ ใช่ครับเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวเราจะได้เห็นถ้าใครมาดูที่6จะเห็นเป็นแรปที่มีลามผสมจีนทั้งหมดผมเป็นคนแต่งหมดเลยใช่ครับ
แฟนๆได้ยินบ้างหรือยังคะ
แฟนๆนะครับ
แฟนๆได้ยินเพลงตรงนี้บ้างหรือยัง
มีแต่เป็นเพลงยังไม่ปล่อยอะไรออกมาเลยครับแต่จะเป็นเพลงเก่าแหละที่เคยฟังกันอยู่ตอนนี้ก็ถูกใจคนนี้
ก็ต้องฟังสักนิดหนึ่งละ
ยังครับยังเดี๋ยวรอทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะมาเอ๊ะอะเอ๊ะอะกันได้ใช่ครับเดี๋ยวขอไปเกาก่อนยังเกาไม่เสร็จครับประมาณนั้น
นอกจากนี้มีอะไรที่อยากจะทำอีกไหม
โอ้เยอะเลยครับก็จริงๆธุรกิจในทางธุรกิจก็อยากที่จะแบบว่าพัฒนาเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับสินค้าต่างๆขึ้นมาอีกในอนาคตรวมถึงว่าการพัฒนาตัวเองเองหรือรวมถึงในอนาคตก็อาจจะแบบว่าถ้าเราสามารถเหมือนกับว่าให้โอกาสใครได้ก็อาจจะให้โอกาสคนมากขึ้นครับ ประมาณนั้น
เราไม่เจอกันนานเนอะพี่ถามเรื่องของตอนที่แบบเรา Stay home อยู่บ้านเซ้นทำอะไรบ้างอ่ะตอนนั้น
ผมว่ามันเป็นหลาย ๆ คนมองว่าช่วง stay home อยู่บ้านเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่ามันแย่มันไม่ดี ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นมุมมองที่ดีมาก เรารู้สึกมันเป็นช่วงเวลาให้เรามีความสุข เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเหมือนแบบผมมองว่าเป็นช่วงที่เราเหนื่อยกันมา ในเหนื่อยกันมาอย่างยาวนานมาก แล้ววันเนี้ยเราได้พัก แต่เราได้พักเพื่อได้อยู่กับตัวเอง เราอยากทำอะไรอะไรเงี้ยส่วนตัวผมแบบว่าชอบอ่านหนังสือเราได้อ่านหนังสือ อยากออกกำลังกายได้ออกกำลังกายหุ่นเราดีขึ้นออกกำลังกายมากขึ้น มีความสุขขึ้นผมมองว่าเนี่ยครับมันเป็นมุมมองเล็ก ๆ ที่ถึงแม้ว่าเราอาจจะหารายได้ เราอาจจะแบบว่าออกไปข้างนอกไม่ได้ แต่มันเป็นเวลาที่เราได้มีความสุข มีความรักกับสิ่งที่เรารู้สึกรักและได้ทำมัน เราได้เรียกว่าได้เสพความสุขที่เกิดจากตัวเราเองประมาณนั้นครับ
ว่า ช่วง stay home ใช่ไหมมีแบบว่าออกกำลังกายได้หุ่นดีขึ้นแสดงว่าเราจะต้องได้โชว์อะไรบนเวทีหรือเปล่าเนี่ย
บนเวทีอาจจะไม่ได้โชว์ครับ แต่ว่าในละครได้โชว์แน่นอน เรียกว่า สามเรื่องได้ดูหมดเลยครับ <laughs> สามเรื่องได้ดูหมดเลยครับ <laughs> ประมาณนั้น ครับ ต้องได้ดูสักเรื่องแหละครับ ถ้าใครพลาดเรื่องนี้ก็ไม่ได้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ